สวัสดีค่ะ แผลร้อนในกับแผลในปากเนี่ย มันรักษาได้ง่ายๆ จริงไหมหายได้เองจริงไหม แล้วก็มันเกิดจากสาเหตุอะไรคะ มีการดูแลรักษาอย่างไร มียาอะไรบ้าง เดี๋ยวมาดูกันค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะ จากดิฉันละม่อมกล้าหาญพยาบาลหลานย่าโม พยาบาลเวชปฏิบัติครอบครัวปริญญาโทมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของแผลในปากค่ะ ซึ่งเป็นโรคที่ แทบจะไม่มีใครเลยที่ไม่เคยเป็นใช่ไหมคะ มารู้จักแผลร้อนในกันเลยดีกว่าค่ะ แผลร้อนในจะเป็นแผลที่เป็นเนื้อเยื่อในช่องปากของเรานะคะ อาจจะเป็นที่ ใต้ใต้ริมฝีปาก หรือกระพุ้งแก้ม หรือเป็นบริเวณเหงือกนะคะ หรือเป็นใต้ลิ้น หรือเป็นที่ลิ้นก็ได้นะคะ แผลพวกนี้ก็จะหายได้เองนะคะ ภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ ถ้าเป็นไม่มากค่ะ แต่บางครั้งก็หายยากเหมือนกันนะคะ มาดูอาการค่ะ อาการของแผลร้อนในก็จะมีอาการเจ็บปาก บางคนก็ปวดบวมเหมือนทรมานนิดๆนะคะ จะกินอะไรก็ไม่สะดวกค่ะ จะกินอาหารอะไรก็ลำบากแล้วก็เจ็บนะคะ ก็จะมีบวมแดงบางครั้งนะคะ ลักษณะแผลเนี่ยจะเป็นแผล สีเหลืองหรือสีขาวนะคะ เป็นวงกลมหรือวงรีนะคะ ขนาดก็จะต่างๆกันแล้วแต่เลยค่ะว่าเป็นมากเป็นน้อยค่ะ มาดูสาเหตุค่ะ บางคนก็เกิดจาก ความเครียดค่ะ พักผ่อนไม่เพียงพอหรือจิตใจว้าวุ่นนอนไม่หลับนะคะ อันนี้ก็แผลในปากเกิดขึ้นได้ทันทีค่ะ อันนี้ประสบการณ์ตรงเลยนะคะ เป็นเองค่ะ มีครั้งหนึ่งเคยเครียดแบบเครียดจัดเลยวันนั้น ตอนเช้าสบายดี พอกลางวันเจอเหตุการณ์ที่ทำให้เราเครียด เย็นมาเป็นแผลเลยค่ะ เป็นแผลแบบทรมานมาก แล้วทรมานอยู่ สามสี่ วันเลย จนต้องใช้ยา ตอนแรกว่าจะไม่ใช้ยาค่ะ แต่ทนไม่ได้แล้วค่ะ แล้วค่อยมาดูว่ามียาอะไรบ้างนะคะ สาเหตุอื่นๆก็ยังมีอีกนะคะ เช่นเรามีโรคประจำตัว มีภาวะความเจ็บป่วยนะคะ ทำให้ร่างกายอ่อนแอ เช่นมีลำไส้อักเสบเรื้อรังนะคะ มีระบบภูมิคุ้มกันบกพร่อง โรคเอดส์อย่างเงี้ย หรือพวกที่เป็นเบาหวานนะคะ ก็จะทำให้เป็นแผลในปากได้ง่ายขึ้นค่ะ บางคนนะคะ ก็เกิดจากสาเหตุกัดปากตัวเองนี่แหละค่ะ กัดปากกัดลิ้นตัวเองโดยไม่ตั้งใจนะคะ ก็จะทำให้เป็นแผลในปาก ไปทำทันตกรรมมานะคะ เช่นอาจจะไปขูดอุดฟัน แล้ว แล้วก็มีเครื่องมือของทันตกรรมอะ กระทบกระแทกนะคะ ทำให้เกิดแผลในปากได้ การจัดฟันอย่างเงี้ย หลายคนเลยนะคะ จัดฟันแล้วทำให้ เหล็กลวดที่ยึดฟันอยู่ไปเสียดสีแล้วทำให้เกิดแผลในปากได้ค่ะ นอกจากนี้การแปรงฟันที่รุนแรงเกินไปนะคะ ไม่เหมาะสม ขนแปรงที่แข็งเกินไป ก็จะทำให้เกิดแผลในปากได้บ่อยครั้ง บางคนนะคะ ดื่มน้ำน้อยๆ ดื่มน้ำไม่เพียงพอ ร่างกายขาดน้ำก็แผลในปากขึ้นได้ค่ะ การติดเชื้อบางชนิดนะคะ เช่นเชื้อไวรัส เชื้อรา ในช่องปากนะคะ หรือเชื้อแบคทีเรียเนี่ย แผลในปากก็เกิดขึ้นได้ การรับประทานอาหารบางอย่างก็เช่นกันค่ะ เช่นช็อกโกแลตหรือกาแฟ หรืออาหารที่มีรสเปรี้ยวจัด พวกมะนาว ส้มนะคะ หรือที่มีรสเผ็ดจัดนี่ก็กระตุ้นให้เป็นแผลในปากได้นะคะ สาเหตุอีกอันนึงนะคะ ก็คือคนที่ขาดวิตามินและแร่ธาตุค่ะ เช่นขาดวิตามิน บี สิบสอง ขาดกรดโฟเลตหรือธาตุเหล็กอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาการของแผลในปากจะเกิดขึ้นง่ายๆเลย บางคนก็แพ้ตัวยาบางชนิดนะคะ ในยาสีฟัน หรือในน้ำยาบ้วนปาก ก็จะทำให้มีผลต่อเยื่อบุกระพุ้งแก้ม ช่องปากฟันเกิดแผลได้ค่ะ อีกสาเหตุที่อาจพบได้คือ ช่วงที่เป็นประจำเดือนค่ะ ฮอร์โมนเกิดการเปลี่ยนแปลง ก็สามารถทำให้กระตุ้นให้เกิดแผลในปากได้นะคะ รู้สาเหตุแล้วต่อไปมาดูการปฏิบัติตัวดีกว่าเมื่อเป็นแผลในปากค่ะ เริ่มต้นเลยต้องดื่มน้ำให้เพียงพอค่ะ ดื่มน้ำบ่อยๆ ดื่มน้ำเยอะๆ ให้เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายนะคะ ต้องล้างปากให้สะอาดด้วยน้ำเกลือหรือเบกกิ้งโซดาก็ได้ค่ะ บ้วนปากบ่อยๆ ใช้น้ำเกลือบ้วนก็ได้นะคะ บางคนก็ใช้น้ำแข็งประคบได้ บริเวณที่ปวดหนุบๆอยู่มันก็จะทำให้เกิดอาการเหมือนปวดลดลงได้ค่ะ แล้วก็ใช้ยาชาเฉพาะที่นะคะ ทาได้ ช่วงที่เป็นแผลในปากต้องระมัดระวังอาหารเป็นพิเศษค่ะ ต้องเป็นอาหารอ่อนที่เคี้ยวง่ายสบายๆ รสไม่เผ็ดจัดหรือไม่เปรี้ยวจัดนะคะ เพื่อจะได้ไม่ระคายเคืองเยอะนั่นเอง อาจจะต้องมีการทานอาหารเสริมธาตุเหล็ก วิตามิน บี สิบสอง เพิ่มเติมนะคะ เพื่อให้ร่างกายแข็งแรงขึ้น ไม่ขาดวิตามินค่ะ หลีกเลี่ยงอาหารที่เป็นอาหารกรุบกรอบนะคะ อาหารประเภทขบเคี้ยวเล่นๆนะคะ แล้วก็ไม่ควรเคี้ยวหมากฝรั่งในช่วงที่เป็นแผลในปากนะคะ แปรงสีฟันควรจะเป็นแปรงที่มีขนนุ่มนะคะ แล้วก็แปรงแบบทนุถนอมหน่อยค่ะ เดี๋ยวจะมียามานำเสนอนะคะ ยาทาแผลในปาก นี่ค่ะ ยาทาแผลในปากนะคะ ตัวยาไตรแอมซิโนโลนค่ะ ตัวนี้เราที่ประสบการณ์ตรงเลยนะคะ จากที่ปวดมากเจ็บปากมากเป็นแผลระบมเนี่ยค่ะ ก่อนนอนนะคะ แปรงฟันให้สะอาด แล้วบ้วนด้วยน้ำเกลือ หลังจากนั้นใช้ยาตัวนี้ป้ายค่ะ ใช้แบบซองซองเดียวนี่ก็เพียงพอนะคะ หลังจากแปรงฟันบ้วนปากเรียบร้อยแล้ว บีบตัวยาแค่นิดเดียวค่ะ ใส่ปลายนิ้ว แล้วก็แปะเลยนะคะ โทษนะคะ แปะเลย แปะตรงที่เป็นแบบนี้ แล้วก็นอนหลับตื่นขึ้นมาอาการปวดระบมอักเสบจะลดลงชัดเจนมาก สุขสบายมากขึ้นเลยค่ะ ถ้าปวดมากๆกินยาพาราได้นะคะ มาดูสมุนไพรที่รักษาแผลในปากแผลร้อนในกันดีกว่าค่ะ วันนี้เอามายกตัวอย่างสองตัวนะคะ ตัวแรกเลยคือใบบัวบกค่ะ เคยได้ยินนะใบบัวบก แก้ช้ำในนะคะ จริงๆก็เป็นยาสมุนไพรฤทธิ์เย็นค่ะ แก้ร้อนในคือแผลในปากได้ด้วยค่ะ คั้นสดดื่มได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะช่วยให้แผลในปากทุเลาลง ดื่มวันละ สองสาม ครั้งได้เลยค่ะ สมุนไพรอีกตัวหนึ่งคือว่านหางจระเข้ค่ะ เอาว่านหางจระเข้มาคั้น แล้วก็อมกลั้วปากสามเวลาเช้ากลางวันเย็นอย่างนี้ก็ได้ จะทำให้ลดการอักเสบปวดบวม ได้นะคะ อาการที่ควรไปพบแพทย์นะคะ ถ้ารักษาแล้วประมาณ สอง สัปดาห์ไม่ดีขึ้นค่ะ อาจจะมีแผลใหม่เกิดขึ้นเรื่อยๆ หรือแผลเก่าเป็นวงกว้างขึ้น แล้วก็ลุกลามไปที่ริมฝีปาก แล้วก็ดูไม่ดี บางคนก็ไม่มีอาการปวดนะคะ หรือบางคนก็ปวดมากมาย แล้วก็มีเลือดไหลเยอะมาก อย่างนี้ต้องไปพบแพทย์นะคะ อาจจะเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งช่องปากค่ะ ดูแลง่ายๆใช่ไหมคะ เมื่อเป็นแผลในปากค่ะ โรคง่ายๆใกล้ตัวนี่เองค่ะ สุขภาพดีสร้างได้ด้วยตัวเราเองนะคะ จากคลินิกเขาพญาปราบ ตำบลตะขบ อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมาค่ะ สวัสดีค่ะ